บำรุงผิว
นี่ส่งหมอไปคนหนึ่ง
อืม
นี่สองคนก็ไม่ได้
ขี้หนาว
ไม่หนาวเมื่อคืนหนาว
อืม
ลองอันนั้นดิ
มันจะเป็นแอร์หรือเปล่าเมื่อคืนเนี่ย
แอร์นั่นแหละในเนี้ย
หนาว
แอร์ปู่ไม่ค่อยชอบ
ไม่ชอบนะ
ปาร์ตี้ขี้ร้อนหน่อย
ร้อนไม่กลัว
ร้อนหมดตัว
เออ ความจำดีสายตาดีเหลือ
ดีหมด
แรง กับกินเพิ่มเข้าไป อย่างนี้ไม่ห่วงแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นเครื่องไปดูเจดีย์ ผมไม่เอาไปไหนเจดีย์ยังอยู่ไม่ไปไหนแล้ว
วนรอบเจดีย์สามรอบ
นอนเลย นอนหลับไปเลยเดี๋ยวนวดให้หลับ
เมื่อคืนนี่หนาวหรือเนี่ยหนาว
อืม
มันจะเป็นแอร์หนาวคืนเนี่ย
อืม ขามันไม่มีแรงเนี่ยทำให้เส้นมันวิ่งเลือดมันลมมันดีมันจะได้มีแรง
เมื่อคืนนี่ หลวงพี่ นวดให้6 ชั่วโมง บอกว่าไปนอนนะ
อ๋อ
อ่ะฮัลโหล
เปล่า นึกว่ามันอยากอะไรก่อน
จ้า จ้า
ให้เลือดลมมันเดินมันก็เราก็ไปได้แล้วก็ไปต่อ ก็ไปเสกพระต่อวันหนึ่ง3 วัด4 วัด มันไม่ต้องไปไหนแล้วนะก็มาที่วัดที่เนี่ย
ไม่
ไปจะตีให้คอยดู
ไม่ค่อยทราบข้อมูลเขาเลยจ้ะ
ไปไหน
ไปจากที่อื่นก็ไม่ไปแล้วอยู่วัดอย่างเดียวใครจะเสกมาเสกที่วัด
คุณจ้ะ
ไอ้เสกก็ไม่ยากแล้ว เที่ยวสิ
แม่เถียง
ขึ้นรถไป
ไม่ทราบเลยอาจารย์
ขับรถไป
เพราะว่าทางวิไล
มันก็ต้องไปมั่งแหละ
เขาจัดอาจารย์
ไปหาโนเทศ
ต้องไปติดต่อที่วิไลนะ
เออ ก็เดี๋ยวค่อยไปให้มันแข็งแรงก็ไปที่ใครเขาห้ามเรา เรายังไม่แข็งแรงจะไปได้ไงเรา
อ่าน่าจะ
มีใครเคยห้ามได้ล่ะ
รู้จ้ะเพราะว่าเขาเกี่ยวข้องกับวิไลโดยตรง
นี่แข็งแรงนะเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
แข็งแรงนะเนี่ยคุย
ลองถามเขาเนาะอาจารย์เนาะพอดีอาตมาไม่ทราบเลยจ้ะรู้ว่าเขามีงานแต่ว่ารายละเอียดไม่ทราบ
แหมไม่เห็นสภาพอีตอนจะมาล่ะ
จ้ะจ้ะ จ้าจ้ะเจริญพร
แข็งแรงนะเนี่ย